กิมากิสวัสดีพี่ๆเขาก่อนเร็ว เร็ว บอกไปดูฟุตทักรักหมูเด้งยังครับ พูดได้บางคำแล้วครับ ไปดูฟุตทักรักหมูเด้งหน่อยครับไปเร็วอ่ะ เลิฟคากิครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีพี่ๆสวัสดีพี่ๆหนึ่งร้อยแปดสิบสามคนหน่อยเร็ว สวัสดีเร็ว คุณแม่อยู่ห้องครับสวัสดีครับกันเลย ชอบป่ะ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ใหญ่ก่อนเร็ว บอกวันเสาร์อาทิตย์นี้พี่กิชวนพี่ๆผู้ใหญ่ไปดูหนังฟุตทักรักหมูเด้งหน่อยเร็วเสาร์อาทิตย์นี้เร็ว เร็วๆอ่ะบอก ไปดูหนังพ่อคากิหน่อยนะครับฟุตทักรักหมู เด้ง ฟูดทักรักหมูเด้ง เร็วๆได้เปล่า ได้ป่ะ ไป เดี๋ยวแม่ จะพาลูกไปดูหนังพ่อคากิขอบคุณครับ ป๊าขอเดี๋ยวพังขายต่อไม่ได้ ไป มานี่มาเร็วๆอืม รักๆก่อน ลูกง่วงนอนแล้ว ง่วงยังครับ โอ้ง่วงแล้ว ง่วงแล้วเหรอ อ่ะแปะแปะแปะผมพาลูกไปนอนก่อนนะครับพี่ๆสองร้อยสี่สิบห้าคน อ่ะแปะแปะแปะ โอเคโอเคเขาง่วงแล้วไปไปไปขออนุญาตออกจากไลฟ์นะครับพาลูกไปนอนก่อนนะครับ ฝากดูฟุตทักรักหมูเด้งเลยนะครับไป